สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมา test เสียง Power Amp ประกอบใหม่นะครับ ก็จะเป็นเครื่องนี้นะครับ ซึ่งเครื่องนี้ก็ได้ทดลองเสียงไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นก็เป็นการทดลองฟังเสียงแค่บางส่วนนะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ Power Amp ได้ถูกประกอบแล้วก็ทำเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ ปรับแต่งอะไรต่างๆเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ มาลองกับตู้ใหญ่ วันนี้จะมาลองกับ เสียง ซับเบสนะครับ เป็นดอกลำโพงขนาด สิบแปด นิ้ว วันนี้ก็จะมาลองข้างละสองดอกนะครับ มาลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไร ตู้ซับเบสจะเป็นตู้ bandpass order หก ก็ มาลองดูว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะครับ
สาวลำตะพองยังคอยกันแล้วกันนะคะ สาวลำตะพองยังคอยผู้บ่าวสาวบ้านขับรถผ่านยังคอยแวะทานข้าวปลาคอยอีกแล้วไอเลยโบกมืออำลา
เสียงนุ่มดีนะครับ
นานแล้วที่ไอ้บอกมาไปนั่งถ่ายอยู่ลำตะพองหันแล้วหันเล่าก็บ่เห็นเบาไอ้มาน้องยังตั้งตาห่วงใยใจลอยคอยมองคืนทางวันมีเสียงกันรถทัวร์รถลองแต่ไอ้คนที่ใจมอง หรือใช้แกล้งลืมทางไทยแหวหรือใช้แกล้งลืมทางไทยแหวร้านอาหารแซ่บแท้ที่เคยยองว่านัวตัวเจ้าเจ้าห้อยแต่ของข้างตัวเจ้าเจ้าห้อยแต่ของข้างในหางเข้ามาจากอยู่ฝั่งทางไทยจังต้องใส่น้ำลำตะของแดงอ่อนที่ใจลืมมาเคยอ่อนอ่อนแล้วว่าอายหักเขา เรางานกัน
ตอนนี้ก็ลองแต่เฉพาะเสียงเบสนะครับ เสียงเบสนุ่มมาก
เขียนจดหมายน้อยบรรยายเป็นตัวอักษรผ่านบทกลอนส่งไปถึงคนเคยเคียงไกลหลายปีแล้วที่เราต้องห่างกันไกล ใจสองใจบ่ได้ห่วงเป็นคู่ครองมองภาพถ่ายส่งแนบจดหมายใบน้อยหักหลุดลอยจนกลายเป็นความหม่นหมองแต่ก็ทำใจได้หลายปีที่น้ำตานองความคิดฮอดยังคอยฟ้องและส่งจดหมายไปหา เธอ จดหมายน้อยส่งจากใจคนคอยคนคอยสถานที่มองเก่ามองเก่าให้มองเก่ามองเก่าที่ไทยเอ้ยไอ้ปะก็แก่เอาอำเภอเฮาไทยคุณจังหวัดอุดรหักเตือนใจอำเภอภาคผมหักยังเห็นตาประเด็นสองคันมันผ่านมาโดนแล้ว
ตอนนี้ลองแต่เสียงเบสกับเสียงแหลมนะครับ โอเค เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ลองเสียงแค่นิดเดียว ก็สำหรับเสียงเบสนะครับ ก็เป็นเสียงแบบว่าเสียงนุ่มนะครับ เสียงนุ่มมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตู้ลำโพงหรือว่าเป็นเพราะ power amp นะครับ แต่ว่าเสียงนุ่มมาก ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เล่นเข้าระบบใหญ่ๆก็ ถือว่าเข้ากันได้ดีอยู่ นะครับก็ประมาณนี้ ก็สำหรับ power amp เครื่องนี้ก็ใช้ไบโพล่าข้างละห้าคู่ นะครับ ตอนนี้ก็เล่นสเตอร์กับลำโพงสิบแปดนิ้วข้างละสองดอก เบสก็ หนึบดีนะครับ เป็นลูกหนึบแล้วก็นุ่ม ไม่ ไม่กระแทกกระทันนะครับ ฟังแบบสบายๆเลย ก็แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ เพราะว่าหูฟังเสียงจะชัดเจนกว่า ถ้าฟังผ่านสมาร์ทโฟนโดยตรง เสียง low อาจจะไม่ได้ยินนะครับ หรือถ้าเกิดว่าฟังผ่านตู้ลำโพง เสียงก็จะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ถ้าใส่หูฟังนี่เสียงจะชัดเจนกว่านะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสองนะครับ เสียงนุ่มมากเลย นุ่มแล้วก็เป็นลูกใหญ่มากนะครับ โอเค เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ จะไม่เปิดดังนะครับ โอเคนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาให้ฟังเสียงแค่เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ปรับปรุงอะไรใหม่ตรงไหน เดี๋ยวจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมก็จะพอไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ